พี่น้องสุขุสุขคนยายชมได้อันผลิตภัณฑ์ยี่ห้อใหม่สิมารีวิวให้เบิ่งเป็นครีมถนอมผิวของอันวีมอสกินแคร์เดี๋ยวอันดับแรกยายชมสิล้างหน้าโซ่ก่อนนะจ้า นี่อันดับแรกก็เปิดล้างหน้าโซ่นะจ้าบีบใส่มือ บีบใส่มือเลยลูบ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 ให้มันเป็นฟอง สิลูบเบาลูบแห้งก็ลูบแล้วแต่ถนัด ล้างเคียงสำอางออก ขั้นตอนต่อไปล้างหน้าเสร็จสับก็ต้องมาใส่ครีมถนอมผิววีมอสกินแคร์เทใส่มือ นี่ ลูบ ที่ลูบแบบไรก็ลูบแล้วแต่เธออะ ลูบให้มันทั่วหน้า เฮ็ดให้หน้านุ่มชุ่มชื่น หน้านุ่มชุ่มชื่น ขั้นตอนต่อไปก็ต้องมาใช้ครีมบำรุงผิวหน้าสวยหน้าใสคือเก่ามาบีบใส่มือแล้วก็ทา ลูบไป มักหน่อยก็ใช้หน่อยมักหลายก็ใช้หลาย ยายชมเห็นนั่นหมู่เพิ่นว่ามันใส่ดียายชมก็เลยซื้อมาใส่สั่งตรงจากเมืองไทยพุ่นพี่น้องเอ้ย สั่งตรงจากเมืองไทย มาใส่อยู่ออสเตรเลียพี่น้องเอ้ย มันนิ่มมันนวล บำรุงผิวหน้า ให้หน้าสวยหน้าใสหน้าเด้ง สั่งมา3ชุด สั่งมา3ชุด อันนี้ก็เป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่กัน เฮ็ดให้หน้าสวยหน้าใสแก้สิวแก้ฝ้าพี่น้องเอ้ย หน้าสวยหน้าใสแก้สิวแก้ฝ้า ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เธอ ค่อยๆใส่ไป เป็นสิวเป็นฝ้ามันก็สิค่อยๆจางหายไป ค่อยๆจางหายไป สั่งตรงจากไทยกว่านี้นี่มาออสเตรเลีย สั่งตรงจากไทยเลย เห็นหมู่เพิ่นใส่ก็อยากใส่น้ำเพิ่นอยากสวยอยากงาม ผัวสิฮักผัวสิหลงบัดนี้ล่ะเอ้า เลือดสมันแตนคือเขาล่ะเอ้าอย่าลืมนะพี่น้องผู้ใดยังที่บ่เคยใส่ลองเปิดใจใส่เบิงวีมอสกินแคร์ครีมบำรุงผิวหน้าแก้สิวแก้ฝ้าได้จากพี่น้อง